นี่นักปั่นมาเพียบเลย ฮะ ไปไหนอ่ะ ไปลองปั่นเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย ไหนมาดูดิ Specialized
เป็นไร
จะไป test ได้เหรอ
เราไปลองปั่นเล่นๆ
ไหน อันนี้เป็น
อันนี้มันไซส์ห้าสอง
ไปห้าสอง
ใช่
ก็ประมาณสักเอ
ร้อย่เจ็ดสิบ
อร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหน่อยๆ
ประมาณนั้น
ที่จริง
ห้า
ไม่ ถ้าเป็นพวก Specialized จริงๆร้อยหกสิบก็ได้นะเนี่ย ถ้าผม
พี่คอมได้ไหม
ไม่เพราะว่า Specialized เนี่ย เฟรมมันจะโค้งลงมา มันมันจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นไง
อ่าฮะ
เนี่ยได้เนี่ย ผมยังคล่อมได้สบายๆเลย
อ่ะ
ผมร้อยหกสิบห้า
ชนไข่ไหม
นิดหน่อย คือไม่ไม่ไม่ถึงขนาดแบบ ตุงอ่ะ
อ่า
เนี่ย จริงๆผมก็ได้นะ
ได้อยู่
ผมร้อยหกสิบห้า
แต่ แต่ท่อท่อยาวมันจะยาวหน่อย
ไม่เท่าไรได้อยู่แขนตึงพอดี
เหรอ
จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นอย่าง Specialized เนี่ยจะเห็นว่ามัน
เฟรมมันจะ
เฟรมมันจะมีการ curve หน่อยหนึ่ง
ที่มันมันทรงคล้ายกับหลุยเนาะ
มันมันห้าสิบสองก็จริงนะ เนี่ย Specialized ทุกคันอ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก Cannondale เนี่ยมันมันรถของอเมริกาส่วนใหญ่เฟรมมันจะตรงนะ คราวนี้ปัญหาคือถ้าห้าสิบสองของ Cannondale อ่ะ คนร้อยหกสิบอะขี่ขี่ไม่ได้สิบกว่าขี่ไม่ได้ต้องเจ็ดสิบจริงๆ
ตอนนี้แคทแคทเท่าไหร่แคทแปดมั้ง
อย่างลูกผมอ่ะ โฟกัสอ่ะ คนเล็กอ่ะ
อ่า
สูงร้อยสี่สิบเอง แต่ขี่ Specialized ได้อ่ะ
อ่า
Specialized นี่เฟรมสี่สิบกว่า
ครับ
ปกติสี่สิบกว่าเนี่ยต้องให้ร้อยหกสิบขี่นะ คุณจะไป test ได้เหรอ
เออไม่จะไปปั่นเล่น
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย คุณไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ราคาไม่รู้
ชุดขับเท่าไหร่เนี่ยไม่
หกสิบห้า
อันนี้เป็นเบาะอะไรวะเนี่ยสวยนะ สี่สิบห้าเลยเหรอ
หกสิบห้าแต่ไม่เต็ม
ฮะ ไม่
ไม่เต็ม
ไม่กรุ๊ปว่างั้นเหรอ
จานหน้ากับ คู่เบรก
อยากกรุ๊ปก็ไปเปลี่ยนเอาเอง อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ประมาณนั้น
<laughs> ใช้ห้าสิบสองนะ อ่ะ ผมตีว่าห้าสิบสองเนี่ย คนร้อยหกสิบห้า ร้อยหกสิบห้าขึ้นไป
อ่า
ประมาณถึงร้อยเจ็ดสิบห้าว่าเถอะ นะ
แล้วพี่รู้ไหมเวลาเวลาเขาเขาบอกว่าคำแนะนำหนึ่งผมไปฟังเขามา
อ่ะ
เวลาซื้อจักรยานอ่ะเขาให้ ควรที่จะดูเฟรมด้วยว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ่า
มีเฟรมมีรอยดงรอยร้าว
อ่าฮะ
หนึ่งอย่างที่สองก็คือล้อ ลองหมุนก่อน
ว่ามันเบี้ยว
มันคดมันดุ้งไหม
มันเบี้ยวมันบูดไหม
อ่า แล้วก็
คือคือมันดุ้งไม่ดุ้งเนี่ยคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะบางทีมือใหม่ไม่เข้าใจดูที่ขาเบรกเลยแล้วกัน
ครับ อ่ะ
ดูดูที่ขาเบรกเดี๋ยวตอนหมุนเนี่ย บางทีมันจะต้องเนี่ยนะ มันจะ เนี่ยเราลองดูที่ขาเบรกเห็นไหม แต่ถ้า
อ่ามันต้องมีช่อง
ถ้ามันดุ้งเนี่ยมันมันมันจะเหมือนกับมันจะมามันจะฟึด
โยกไปโยกมา
ฟึดฟึดใช่ไหม
ประมาณนั้น
พอมาถึงตรงดุ้งเนี่ย ตอนเราหมุนอย่างเงี้ย มันจะมาเบียดกับเบรกตรงนี้
ช่องมันต้องแบบพอดีเป๊ะเลย
เออมันจะมาเบียดตรงบางทีต้องฟึดฟึดฟึดเลยนะ
ประมาณนั้น
ก็คือมันดุ้ง
แล้วก็แล้วก็ลูกปุงลูกปืนลองโยกดูประมาณนั้น
โยกยังไงลูกปืนโยกไงถึงจะรู้
มันเบรกอะเบรกพี่
อ่าวิธีเบรกแล้วก็ลอง
เบรก เหมือนมอไซค์อะ
เบรกแล้วลองลองขืนขืนดูนะแบบว่าลอง
อ่าใช่
ว่ามันคอกแคกคอกแคกไหม
ประมาณนั้นว่าลูกปืนไหมพวกช่วยคงช่วยคอบางทีเขา
นะฮะ อ่าต้อง
อาจจะทำมาไม่ดี
ก็คือว่าเราจับเบรกแล้วเราลองขย่มดู
ใช่เบรกแล้วโยก
อ่า
อ่าประมาณนั้น
วันนี้วิธีเช็ครถนะ
ล้อหลังก็เหมือนกัน
ล้อหลังเหมือนกันแล้วก็ไอชุดขับเดี๋ยวต้องไปลองขี่นะคืออยู่นิ่งๆต้อง
ล้อหลังเหมือนกัน แล้วก็แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือตัวมือตบ
อ่าฮะ
ต้องไล่ไล่ทุกเกียร์
อ่า
ไล่ทุกเกียร์ว่ามันแบบว่ามัน
แต่ละเกียร์มันปีนกันไหม
มันมัน smooth ไหมอะไรประมาณ
อ่าใช่บางทีเกียร์มันเกียร์เกียร์มันอะไรนะเกียร์มันปีนเกียร์มันก็จะแคลกแคลกแคลกนะ
อ่ามันมันสลิงอ่ะบางทีสมมติขี่ขี่ไปเหมือนสายกีตาร์ที่พี่เคยสอนผมอ่ะ
อ่า ใช่
กีตาร์มันก็แบบว่าต้องขี่ไปเรื่อยๆมันก็จะมียานเราก็ต้องมาปรับใหม่ประมาณนั้น
อ่าแต่มันตั้งได้ที่ร้านที่ร้านก็ตั้งได้พวกนี้ตั้งได้
ตั้งได้ทุกอย่าง ใช่ ตั้งเองก็ได้
ตั้งเองได้
เออ
โหมือใหม่ยากนะผมผมเคยดูคลิปนี่ไม่เข้าใจนะกว่าจะตั้งได้นี่เป็นเดือนนะ
มันมีมันมี low low high
กว่าจะตั้งได้เนี่ย
มันมีปรับละเอียด
ลองแล้วลองอีก
ปรับละเอียด
ใช่ใช่โอเคมันมีปรับตรงนี้นะแต่ว่า
ใช่ละเอียดแต่ว่านิดๆหน่อย
ควร ควรจะคือแรกๆอ่ะผมก็งงตอนผมปรับปรับบางทีไปขี่ขี่ลองได้บ้างไม่ได้บ้าง
ๆครับ ครับ
แต่ว่าต้องใช้ความชำนาญพอสมควรนะ
ต้องลองต้องลอง
อ่า
เหมือนก็เปลี่ยนยางอ่ะ
ใช่
เปลี่ยนบ่อยๆมันก็เป็นเองอ่ะ
แต่ว่าเริ่มเริ่มแรกให้ช่างก็ทำไปจากร้านดีกว่า
ใช่
เดี๋ยวไปขี่ก่อน
มามาอันนี้จะผ่าน
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าออกออกจากร้านไปไปขี่แล้วเสียลม
มือสามพันห้า
หมื่นสามพันห้า
ครับผม
หมื่นสามพันห้า
ใช่
ชัวร์ไหม <laughs> คุณบวกคุณบวกยัง
ชัวร์ ไม่ไม่ได้ไม่ได้บวกอยู่แล้ว
ผมไม่ได้บวกนะ อันนี้ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นคือคุณอ่ะไม่ใช่เจ้าของร้านคุณจะไปบวกไงก็ หมื่นสามพันห้าร้อยถือว่าถูกนะเฟรมอลูนะ
หมื่นสามพันห้า ครับ
น่าจะเป็นท็อปอลูเลยวะเนี่ยเบาไหม
เบาอยู่
เราไม่มีที่ชั่งนะจริงๆร้านพี่แลนมีที่ชั่งไหมโหถ้ามีที่ชั่งนี่แจ๋วเลยนะ ทำอะไรเนี่ย
ให้ดูให้ดูให้ดู
อ๋อดูดูอะไร
เผื่อ เผื่อมีรอยลงรอยร้าว
อ๋อดูความเรียบร้อยอันนี้เป็นมันเป็นสีกระเทาะเฉยๆนิดหน่อย
สามพันห้า ครับแต่ไม่มีผลต่อเฟรม
ไม่มีไม่มีเฟรมไม่ได้ร้าวถ้าร้าวมันจะลึกกว่านี้ เนี่ยอันนี้เป็นรอยกระเทาะของสีนะนิดหน่อย
มันเหมือน
ไหน
เขาเรียกรอยแตกงา
ใช่ใช่ใช่ ไปเอาคุณจะไป test ไปไป ไปตามสบายผมไม่ไปนะวันนี้ยังไม่ไป ไม่ได้เตรียมกางเกงมา
ไม่มี
เราก็ไปขี่กันเรื่อยนะบางทีเราก็นานๆที
เดี๋ยวว่างเมื่อไหร่เราก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามีโอกาสเนี่ยเราจะไปลุยที่ท่าเฮียกวงกันเกิดผมยังไม่เคยไปเลยนะท่าเฮียกวง
เฮียกวงตรงไหน
ก็อยู่ที่แม่แม่สอด
แม่สอด จริงเหรอ
ใช่เขาบอกว่าท่าเฮียกวงเนี่ยเป็นแหล่งที่พักจักรยานมือสองใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
อ่า
ใหญ่ที่สุดในเอเชียป่ะไม่แน่ใจแต่มันใหญ่มาก
ในเมืองไทยนะ
ในเมืองไทยก่อนเลยนะเอาแค่เมืองไทยก่อน
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูก่อนดูของจริง
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ชวนผมไปนะ
เหรอ
เออแต่ผม
คราวนี้เราไปดูก่อนถ้าเกิดมันใหญ่จริงเราจะได้เปรียบเทียบได้โอ้โหมันใหญ่แต่เรายังไม่เคยไปที่อื่นหรอก
อ่า
นะ อ่ะไปคุณไปเถอะ